เดออันเดออันเนมังกันตนตนมนกันตาปุกันตาบริยันตอนตอนมันกันเปิ้งเปิ้งบัม เปิ้งบัมเปิดเปิ้งบัมเปิดหางกระเบงลำเพียงกึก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 แนวแนว
ต้นปู แม่
แม่ก็เล่นบนนั้นเลย
อันนี้เคฟไส้อะไรอ่ะ
ดูเคปใต้ซีซีเร็ว
เคฟไส้ซีซี
เร็วเคปใต้
แผ่นนี้กี่บาทคะ
กี่บาทลูกมาบอกเร็วมามีเร็ว
แม่ เอาเนื้อนุ่มนะคะ ไม่เอากรอบเอานุ่มค่ะ สุกแล้วค่ะโอเคค่ะตักออกเลย
ถ่ายคนแก่ก่อนเลยเบื้องต้น สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับน้อง ซีซีและน้อง ตีการชา อะไร ชาอะไร ชานี่ไงนี่ไงนี่ไงแม่ชาแม่ดูชาแนล โอ้ย สวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้ น้องตีการเลี้ยงน้องเป็นไงน้องดื้อไหม น้องดื้อเหรอ แต่พ่อว่าน้องตีกันดื้อกว่าน้องหรือเปล่า
กินข้าวไม่อร่อยเลยตรงเนี้ย บอกกินข้างนอกไง
ไม่รอกันเลยอ่ะ หิวอ่ะ ซัดกันก่อนเลยอ่ะ
ก็อุ่นร้อนๆแล้วมันหอมไง
อุ้ยเพื่อนต้องไปอีกแป๊บนึงได้ปะ
เพื่อนแต่ต้มยำเขาอร่อยเนี่ยร้านเนี่ย
ได้ ได้รู้2 นาที
ซื้ออะไรนะ
ขอ2 นาที ได้
กระปุกเธออะอยู่บ้านเยอะแยะ
กระปุกอะไรแม่พูดถึงกระปุกอะไร
แล้วแต่
นี่นะครับวันนี้คุณพลาเมียครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับแต่ว่าชอบใส่
นี่
วันนี้หมดของไปทั้งหมด หลายบาทอยู่นะครับวันนี้ทั้งบาทหลายบาทอยู่หลายบาทอยู่หมดหลายบาทอยู่
แต่นี่เป็นลูกไหม
จะเปิดร้านหมวยลีเคฟอีกครั้งครับกำลังใหม่ในสาขา อะไรนะสาขาอะไรโลตัสบ้านสวนนะครับ FC ท่านใดสนใจที่ชอบกินเคฟนะครับมาลองชิมได้อันไหน
คนเอามาเล่น
เนี่ย
ใครเอามาเล่น
ใครเอาของปืนมาเล่นอีก ใครเอาสเปซโมลี่มาเล่น
ชอบเหรอแม่อยากใส่เหรอ
ถอดให้ถอดบอกว่าเดี๋ยวใส่พรุ่งนี้
หรอ แล้วไม่ชอบพี่แจ็คแป๊บโพยแล้วหรอ
ไปเห็น
พี่แจ็คไม่ใส่พี่แจ็คแป๊บโพยแล้วหรอ
ใส่แล้วพลังเยอะมากเลย
ใส่พลังเยอะเกิน
กินข้าวเยอะอ่ะ
เอา อาชิเนะโอชิดิโอเวอร์วันสต็อปอับเบอร์เดอับเบอร์ฮู
มันหลับมานานไหมแม่
ขี้เลย
หลับมานานไหม
อะไร
หลับนานไหม
นาน แล้วเขาดีใจเขาเล่นอะไรไม่รู้เขาดีใจหัวเราะดังแล้วน้องตื่นแม่กำลังไปอุ่นเจียวไข่แล้วเขาหอมไงหอมไข่เขาบอกยายติกันจะกินข้าวไข่ ก็เลยน้องก็ แล้วก็หลับต่อ
ครับอาจารย์ลากล้องก่อนบ๊ายบายก่อน
น้องอะไรนะคะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ ไปยืนคู่น้องดิไปยืนคู่น้องเลยไปยืนคู่น้องแล้วบ๊ายบายดิหนึ่ง สองสามบ๊ายบาย